สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ ตอนนี้แม่ดาวกับพ่อพลเพิ่งมาจากตัดต้นกล้วยนะคะ ดูน้องวานอนหลับนะคะ น้องวานอนหลับ พ่อพลกำลังมาแล้วนะคะ แปลกจังเลยน้องวานอนหลับนะคะ ดูค่ะโอ้ยไม่ได้ยินเสียงรถพ่อเลยวันนี้ อุ้ยได้ยินเสียงรถหรือเปล่าโอ้วันนี้ทำไมเด็กน้อยนอนหลับสบายเลยอะขนาดเสียงรถพ่อมาแล้วนะพ่อมาถึงนี่แล้ว โอ้ยตื่นแล้ว โอ้ยตื่นแล้วได้ยินเสียงรถพ่อมาตื่นแล้ว ตื่นแล้ว โอ้ยตื่นแล้วโอ้ยพ่อมาแล้ว <laughs> โอ้ยพ่อมาแล้ว น้องวาบอกว่าหนูนอนกลางวันเอ้ยโอ้ยหนูนอนกลางวันเลย นอนรอพ่อใช่ไหมโอ้ยนอนรอพ่อ นอนรอพ่อมาใช่ไหมโอ้หาว <laughs> เด็กน้อยเงียบนะ เงียบสงัดนอนรอพ่อเลย วันนี้ไปตัดต้นกล้วยกันสามคนนะคะ ต้นกล้วยมาเต็มคันรถ อ่าเสบียงอาหารไม่มีเลย หมดเกลี้ยงเลยซะทุกอย่างเลยนะคะ ไม่มีอาหารให้น้องเลยนะคะ ปกติแล้วจะมีหญ้ามีต้นสับปะรด อันนี้เกลี้ยงเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลย วันนี้ได้กินต้นกล้วยนะ คุณแม่ เราไปตัดต้นกล้วยกันที่บ้านดงยะเผานะคะ เดินทางไปก็ไกล เอารถไซมาทางนี้บ่ นี่ มาทางนี้ เอาเอาไว้ตรงไหนต้นกล้วย
ยาเรายิบเลย
นี่ไง
ใส่ไปนี่แหละถูกแล้วไปสอบกลาง
โอเค ไว้นั่นแหละ อย่าให้หอดวาเลนไทน์ถ้าแม่เรารุ่งไม่เท่าไหร่ คุณแม่ไม่เล่นรถ น้องวาเพิ่งตื่นเหรอครับ โอ้ยหนูนอนรอพ่อกับแม่บอกโอ้หนูนอนรอพ่อกับแม่มานะ โอ้ยน้ำลาย โอ้ย เป็นคราบน้ำลายเลย โอ้แม่ไปไหนมา แม่ไปตัดต้นกล้วยมา เออไปตัดต้นกล้วยมาให้หนูไง อืม ตื่นแล้วเด็กน้อย เด็กน้อยนอนหลับ ยังไม่ถึงเที่ยงเลยนอนหลับแล้ววันนี้ บรรยากาศเงียบสงบใช่ไหมลูก โอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย อะไรอ่ะ อะไร เอา เอา มาแล้ว โอ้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  คุณแม่ คุณแม่ ต้นกล้วยหนักมาก คุณแม่ถอยก่อน โอ้ย ขอ ดูคุณแม่ขอ อ้าว คุณแม่บอกว่าเอากล้วยมาให้กินหน่อย ต้นกล้วยเราเต็มคันรถเลยนะคะ คุณแม่กลัวรถ ถอยเลยเหรอคุณแม่ โอ้ย อยากกินแล้ว อ๋อ เขาผูกเชือกไว้ ดึงไม่ได้ ผูกเชือก โอ้โห
น้องไปแล้ว
เรา เรามีของฝากด้วยนะคะ บ้านพ่อโดแม่โดมีของฝากมาให้ด้วย นี่คือ
กล้วยไข่มาค่ะเอาไปหลวก้อยไข่ก้อยไข่ก้อยไข่
อะไรกล้วยไข่นี่ไว้ให้มันสุก
ก้อยไข่
ดูนะคะเรามีของฝากคือหน่อไม้
กล้วยไข่ก้อยไข่
แกงหน่อไม้สุดๆนะคะ แล้วเราก็มี ของฝากหลายๆอย่างเลย เราไปตัดอยู่ที่บ้านพ่อโดแม่โดงเชือกนะพ่อพล นั่นเชือกมันติดไปกับมัน โยนไปให้กินแล้วบ่
ยัง
โยนให้แน่นั่น ทางนั่น โอ้ การใหญ่ น้องวาบอกว่าเอามาให้หนูด้วยแม่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้น้องวาด้วย น้องวาต้องเอาใบ ใหญ่ๆ ถูกใจเลย อ้าว น้องวามาได้แล้วครับ ต้นกล้วย ใบกล้วยครับ เออ เอาเอาคุณแม่หอบก่อนเออ โอ้ เขาสิเฮ็ดจังได อ๋อเขาสิกลับรถ ยาวยาว พอละ พอพอ
นั่นเลย
เออเหออันนี้เอาไปให้กินก่อน ถึกใจเลยคุณแม่ ใบมาทางพี่ทางพี่ทางพี่เออ
ทั้งต้นทั้งใบนั่นแหละ
นี่เอาต้นมาทางพี่ ใบไปทางพุ่น เพราะว่าใบต้องกินก่อน ต้นก็ทยอยกิน ไปพุ่น
มาทางพี่ก็ได้บ่ไปทายยังอยู่เราเป็นคนเฮ็ดงานที่เด้หนีมาทางพี่
ดูน้องวาทำนะดูน้องวาทำ ดูค่ะ คุณแม่ถูกใจมากได้กินใบกล้วย ใบนี้ต้องให้กินก่อนเนาะเดี๋ยวใบกล้วยมันจะเหี่ยวก่อนนะคะ ต้องกินก่อนต้น ต้นก็ทยอยตัดเป็นท่อนๆให้กิน ถูกใจเลยวันนี้ได้กินใบกล้วยเนาะ กินต้นกล้วยนะส่งแม่ลูก โอ้คุณแม่บอกว่าอยู่ใกล้มือเลยดึงเอาเลยดีกว่า <laughs> ดูคุณแม่นะรุ่ง ดึงเอาเลยดีกว่า ถูกใจเลยคุณแม่ คุณแม่นะรุ่งถูกใจเลย โอ้โห ต้นใหญ่ใหญ่นะ ดูคุณแม่ อู้คุณแม่แสบแห้ง ดูน้องวา น้องวาก็อร่อย ยังไม่ได้ทำความสะอาดที่นอนให้นะคะ เพราะว่าไปแต่เช้าเลยนะคะ เพิ่งกลับมานะคะ ต้นกล้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปตัดหญ้านะคะ พรุ่งนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ผู้ติดตามจะได้เพิ่มขึ้นนะคะ กดกระดิ่งติดตามด้วยจ้า น้องวายเต้น น้องวาเต้น ทำไงลูกดอกเด็กดอกเด็ก โอ้โห เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ